สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ เราก็มาทำคลิปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยถึง วัตถุมงคลนะครับ แต่ในที่นี้ก็คือเราจะต้องออกตัวก่อนว่าเราไม่รู้นะว่าของจริงของปลอม แต่เรารู้ว่า เราได้มาแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจของเรายังไง แล้วเราก็จะเล่าประวัติเกี่ยวกับการ วัตถุมงคลที่เราได้มา แล้วก็มีความประทับใจมีความรู้สึกยังไงออกไปเนาะมีความสวยงดงามของพุทธศิลป์นะ เราจะไม่พูดถึงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ เราจะพูดถึงพุทธศิลป์เพื่อที่จะ บ่งบอกถึงศิลปะของพุทธศาสนาที่มีความงดงาม แล้วก็เหรียญแต่ละรุ่นของ ของ เกจิอาจารย์ของอาจารย์ต่างๆที่เราได้มา แล้วก็รูปเหมือนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรก็ตามนะที่เราได้มาเราจะมาเล่าถึง ความรู้สึกแล้วก็ประวัติความเป็นมาที่ที่เราได้นะไม่ใช่ประวัติความเป็นมาของพระอาจารย์นะครับ ซึ่งในคลิปนี้มันก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาใน รูปอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเราเห็นว่าสิ่งที่เราได้มามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็มีความ มีเป็นเหรียญที่ระลึกมีความรู้สึกมีมีมีความรู้สึกว่าเป็น เป็นสิ่งที่เราจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ อาองค์แรกที่ ที่ที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นเป็น เป็น อี พี แรกเลยก็จะเป็น องค์ของ หลวงพ่อแดงนะครับ ในส่วนของหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญของท่านที่ได้มาก็คือมีคุณค่าทางจิตใจของเราแน่นอนเลยครับก็คือจะเป็นเหรียญนี้ จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่าทีนี้จะเป็นเหรียญเหรียญของหลวงพ่อแดงองค์นี้ก็คือจะเล่าความประวัติความเป็นมาย้อนความเป็นมานิดนึงนะครับคือ ต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์อยู่ที่ เพชรบุรีนะครับอยู่วัดเขาบันไดอิฐนะอำเภอเมืองเนาะจังหวัดเพชรบุรีใครที่ไปเที่ยวชม วัดของท่านก็จะมีความสวยงามแล้วก็เราไปกราบ สักการะ ที่วัดของท่านนะครับ ซึ่งหลวงพ่อแดงตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วแหละ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ของเมืองเพชรเนาะ เคารพบูชาของคนไทยนะครับ ของคนไทยของคนพุทธนั่นเองนะครับ ก็ ท่านมรณภาพตั้งแต่วันที่ เดี๋ยวนี้ขออ่านประวัตินิดนึงนะครับ ในส่วนของท่านมรณภาพตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สิริอายุของท่านก็คือ เก้าสิบหก ปี เจ็ดสิบสี่ พรรษา ตัวนี้ก็จะพูดถึงการมรณภาพของหลวงพ่อแดงนะครับ ซึ่ง ผมก็จะเล่าถึง ทำไมผมถึงได้ เข็มกลัดนี้นะครับ ก็ตอนนั้นสมัยนั้นเนาะเรียนอยู่ เรียนอยู่ปีสี่ก็คือเราต้องไปฝึกงานเรียนเป็น กล่าวก่อนว่าเราเรียนเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะครับ แล้วก็เราต้องไปฝึกงานอยู่ที่ชุมชนนะครับ อยู่ที่ชุมชนอาจารย์เขาส่งไปที่ชุมชนเมืองเพชรบุรีนะครับ แล้วก็อยู่ตำบลละสองคนเนาะ นักศึกษาจะอยู่ตำบลละสองคนเพื่อศึกษาการทำงานของชุมชนอบต.การสร้างการสร้างอาชีพของชุมชนนะครับ ผมก็ได้ไปพักอยู่กับ กำนันนะครับ อยู่กับกำนันแล้วก็ ท่านก็ให้การต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีเนาะ ตอนนี้ก็คิดถึงท่านอยู่ ก็ตอนที่จบก็แวะเวียนไป แต่ช่วงหลังเนี่ยห่างหายไปไม่ได้ไปเยี่ยมท่านเลยนะครับ แล้วก็ อยู่กับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วเราก็ลงชุมชนตามปกติก็ลงไปพูดคุยกับชาวบ้าน พูดคุยกับคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ตามหมู่บ้านเนาะ ตามหมู่บ้านในในตำบลนั้นๆก็ไปเรื่อยๆครับ เป็นช่วงที่เราได้ไปฝึกงานแล้วก็ มีความสุขมากครับ เพราะว่าคนเพชร เท่าที่เดินชุมชนดูใจดีมากๆเลย แล้วก็ไปตามบ้านท่านก็จะเรียกกินน้ำเอาขนมเอาขนมที่ที่ทำเองพวกขนมห่อหมกพวกขนมเทียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละบ้านแต่ละบ้านถ้า ถ้าเขาทำเนาะแล้วก็ช่วงที่เราฝึกงานมันเป็นช่วงเดือน อ่าช่วงฤดูร้อนก็คือจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ช่วงเมษาช่วงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีงานเทศกาลแล้วก็การทำขนมไปวัดอะไรเงี้ยท่านก็จะเอามาให้กินแล้วก็ มีความสุขมากๆเลยไปจนครบ ทุกหมู่บ้านใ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 นตัวของตำบลนะครับก็ไปพูดคุยกับผู้นำหมู่บ้าน ก็ มีมอไซค์คันหนึ่งไปกับเพื่อนสองคนเนาะไปก็จะคือกำนันเขามีการประชุมใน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 เทศในอบต.อยู่แล้วว่ามีนักศึกษามาฝึกงานแล้วก็ ส่งไปตามหมู่บ้านแล้วก็จะไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็จะพาไปเดินดูนู่นดูนี่โอ้ยรู้สึกว่ามีความสุขจริงๆครับมีความสุขมากๆเลยนะครับ ก็ไปบังเอิญว่าไปพูดคุยและถูกคอกับคุณตา คุณตาคนหนึ่งนะ คุณตาที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ ท่านก็คุยให้ฟังใหญ่เลย แล้วก็นั่งฟังนั่งจดไปด้วยนั่งสนุกสนานกันใหญ่เลย ท่านพูดถึงอดีตของเมืองเพชรเนาะ พูดถึงอ่า อำเภออ่าตอนนั้นเราไปอยู่ที่ท่ายาง ท่ายางนะครับ ท่ายาง อ่าท่านพูดถึงตำบลนู่นนี่นั่นสร้างนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ด้วยความที่คนแก่แกก็ อ่าพักอยู่คนเดียว แล้วทีนี้ ก็เลยท่านก็เลยเอา เครื่องรางของขลังที่ท่านแบบ โอ้โหสมัยก่อนท่านแบบ เก็บเก็บสะสมเยอะมาก เป็นเยอะมาก เป็นยกมาเป็นหีบเลย ยกมาเป็นหีบให้เราดู แล้วก็โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นดีใจแบบว่า อ่าที่ได้ฟัง ในท่านเล่ามาแล้วก็เอาข้อมูลเอาอะไรมาให้เราดูด้วยคนด้วยคนแก่เนาะแกก็อยากจะพูดคุยอยากจะสื่อสารกับลูกๆหลานๆนั่นแหละ แล้วทีนี้ ท่านก็เลยบอกว่าอ่ะสองคนนี้ เลือกเอา เลือกเอาคนละองค์จะเอาอะไรก็ได้ท่านบอกอย่างเงี้ยจะเอาอะไรก็ได้เราเป็นคนดูพระไม่เป็นเราเป็นคนแบบเอ้ยไม่รู้ว่ารุ่นไหนดีรุ่นไหนแต่ของเก่านั้นเยอะมากเลยนะท่านให้เลือกคนละหนึ่งองค์ อ่าจำได้ว่าเพื่อนผมน่าจะเลือก อ่าสมเด็จ เป็นเหมือนพระสมเด็จอะความที่ว่าท่านพูดถึงหลวงพ่อแดงพูดถึงเกจิอาจารย์เมืองเพชรเราก็เลยเห็นโอ้หลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงแล้วก็อ่าเป็นเข็มกลัดแบบเนี้ยน่าจะกัด ใส่เสื้อเราเลยอะไรก็เลยเลือกหลวงพ่อแดงองค์นี้มานะครับก็ไม่รู้หรอกนะว่ามูลค่าราคาอะไรเท่าไหร่ไม่ไม่ได้สนใจก็คือเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจที่ท่านให้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เกี่ยวกับ กับมูลค่าราคานะครับมันเป็นความรู้สึกทางใจที่ท่านมอบให้ท่านก็ได้ขอบคุณแล้วก็ได้เก็บมาจนถึงทุกวันนี้ เท่าไหร่ละตั้งแต่ปี โอ้อยู่ปีสี่ตั้งแต่เกือบยี่สิบปียี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีอะครับก็ เพชรเพชรก็หลุดหลุดออก <laughs> เนี่ยเพชรหลุดออกตอนที่ได้มา ตอนที่ได้มาเนี่ย เพชรเนี่ยอยู่ครบนะครับเพชรอยู่ครบสวยสวยงามมากเลยกัดใส่เสื้อสวยงามมากนะครับเพชรหลุดไปเกือบหมดละ <laughs> นะครับ อ่ะ นี่ก็คือ นี่ก็คือเข็มกลัดหลวงพ่อแดงที่เราได้มาจากเพชรบุรีโดยตรงนะครับจากคนแก่คนเฒ่าที่ท่านมอบให้ด้วย ด้วยมิตรไมตรีแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านนะครับ ก็ ถ้าก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับก็ไม่เคยเห็น ล็อกเก็ตเออไม่เคยเห็นเข็มกลัด ลักษณะ ไม่เคยเห็นเข็มกลัดลักษณะของท่านแบบนี้นะครับ ของหลวงพ่อแดง ก็เลย ไม่รู้มูลค่าไม่รู้ราคา ถ้าใครรู้ใครให้ข้อมูลได้ก็แนะนำหน่อยนะครับ ตอนนี้จากการสืบค้นหาคำว่าล็อกเก็ต เข็มกลัดหลวงพ่อแดงนะครับ ตอนนี้จากการสืบค้นหาคำว่าล็อกเก็ตเข็มกลัดหลวงพ่อแดงนะครับ ก็จะมีแต่ลักษณะที่เป็นรูปไข่ที่เป็นลักษณะรูปคล้ายๆกับ ที่เรามี นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเราได้ ซึ่งเราซึ่งเราได้รับเหรียญของท่านมาก็นานพอสมควรละ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมจะทำเป็น เป็นคลิป ที่พูดถึงเหรียญสะสมที่มาแล้วก็พูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เราได้มา ก็อยากให้ทุกคนกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็จะเจอกันใน อี พี หน้านะครับ ในส่วนของอ่า เหรียญหรือว่า สิ่งที่ผมสะสมอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่พูดคุย ในถ้ามีอะไรคอมเมนต์มานะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ